ดราม่าสนั่นแจ็คแป๊บโฮถอดเสื้อเต้นบนหลังคารถหน้าวิวภูเขาไฟฟูจิ คนคอมเมนต์เตือน แต่เจอสวนกลับ กลายเป็นประเด็นร้อนครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างหนัก เมื่อแจ็คแป๊บโฮยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ เจ้าพ่อคอนเทนต์ได้ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น แต่งานนี้ครับเกิดดราม่าอย่างหนักเมื่อเจ้าตัวได้ลงคลิปที่ถอดเสื้อ และยืนเต้นบนหลังคารถที่บริเวณด้านหน้าร้านสะดวกซื้อรอสัน สาขาเมืองฟูจิครับ เป็นจุดถ่ายภาพยอดฮิตที่มีฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิ ท่ามกลางสายตาและกล้องโทรศัพท์ของนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่นั้นที่กำลังบันทึกภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่าแม้ใครจะดูถูกฉันไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น หลังจากที่คลิปนี้นะครับได้ถูกแชร์ออกไปได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก โดยมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม และสร้างความเดือดร้อนเนื่องจากญี่ปุ่นมีกฎระเบียบและวัฒนธรรมที่เข้มงวดเรื่องความสงบเรียบร้อยครับ แต่งานนี้แจ็คแป๊บโฮก็ตอบกลับเช่นกัน ชาวเน็ตได้คอมเมนต์ว่าชอบคอนเทนต์อื่นๆมากๆเลยครับพี่พวกลองเป็นอาชีพต่างๆ ชอบมากแต่คอนเทนต์นี้ไม่ผ่านจริงๆครับ มันดูแย่ครับ ในไทยไม่ว่าครับ แต่ญี่ปุ่นนี่มันค่อนข้างไม่โอเคเลยครับพี่แจ็ค คนญี่ปุ่นรักประเทศไทยเยอะมากเลยนะครับ อย่าให้เขามองเราแย่เลย แจ็คแป๊บโฮนะครับก็ตอบกับคอมเมนต์นี้ว่าขอบคุณครับน้อง พี่อ่านบรรทัดเดียวก็พอใจแล้วครับ พี่ไม่ต้องอ่านต่อไปแล้วครับ พี่ชอบบรรทัดแรก อืม มีมารยาทก่อนนะคะ เข้าใจว่ามีเงินแต่ควรพกสิ่งอะไรที่ดีๆไปค่ะ บ้านเมืองเขามีกฎนะคะ แจ็คแป๊บโฮก็ตอบกลับว่าโมโหมากๆ ระวังน้ำตาลขึ้นนะครับ ในเมืองชีวิตมันสงบสุขจนเกินไป เดี๋ยวจะมีดราม่าเข้ามา ฮ่าฮ่าฮ่า แจ็คแป๊บโฮก็ตอบว่ายังไงก็รักน้องเสมอ อืม ขอละครับ อย่าหาทำอะไรบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้เลยครับ คุณเป็นนักท่องเที่ยวมาแป๊บเดียวก็กลับ ทำตัวแบบนี้เพื่อนร่วมชาติที่เขาอาศัยทำงานอยู่ที่นี่จะถูกเหมารวมไปด้วย เพราะช่วงนี้กระแสไม่เอาคนต่างชาติยิ่งแรงๆอยู่ แจ็คแป๊บโฮก็ตอบกลับว่าเขาจะรู้หรือครับว่าผมเป็นคนไทย ชาวเน็ตก็คอมเมนต์อีกว่ากูชอบมึงนะแต่อันนี้ไม่ได้จริงว่ะ ไม่ควรทำเลยประเทศนี้มารยาทมาอันดับหนึ่งเลยนะ เคร่งมากๆ ยิ่งช่วงนี้ญี่ปุ่นมีประเด็นเรื่องดราม่ากับนักท่องเที่ยวเดี๋ยวจะซวยกันหมด แค่แสดงความคิดเห็นเฉยๆ แจ็คแป๊บโฮก็ตอบกลับว่าแล้วเวลากูไปทำที่อินเดียได้วะ มึงรักคนญี่ปุ่นมากกว่าคนอินเดียเหรอ แบ่งชั้นวรรณะหรือวะ มันดูไม่เท่เลยว่ะแจ็คกูชอบมึงนะแต่เรื่องนี้ไม่ไหว แล้วมึงคิดว่ากูไหวกับมึงเหรอวะ จะมีดราม่าอีกหรือเปล่า แล้วเขาก็ตอบดราม่าก็ดราม่าแต่น้องหน้าจุดๆๆจังครับ เขาก็ตอบกลับเกือบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ทุกคอมเมนต์ก็ออกไปในแนวแบบกวนๆนิดนึงนะครับ ล่าสุดครับพลอยไพรินนะครับ หรือว่ายูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับ ช่องพิกกับพลอยนะครับ ได้มาคอมเมนต์โดยระบุว่า ช่วงนี้ญี่ปุ่นกำลังเจอปัญหา Over Tourism หรือนักท่องเที่ยวล้น หนักมากจนคนท้องถิ่นนี่เดือดร้อนทั้งเรื่องมารยาทและรบกวนพื้นที่สาธารณะ ตอนนี้หลายเมืองเริ่มออกกฎเข้ม บางที่จำกัดจุดถ่ายรูปปรับเงินและปิดเส้นทาง tourist เพราะนักท่องเที่ยวบางกลุ่มทำตัวเหมือนสถานที่เป็นของตัวเอง คลิปนี้อาจมีคนมองว่าตลกแต่มันเป็นตัวอย่างของสิ่งที่ทำให้คนญี่ปุ่นเบื่อ และเริ่มมองนักท่องเที่ยวรวมถึงคนไทยในแง่ลบ เราอาจคิดว่าแค่ปีนรถเล่นไม่น่าเป็นไร แต่ในสายตาคนท้องถิ่น เท่ากับไม่เคารพกฎระเบียบ รบกวนคนรอบข้าง บวกกับทำให้ภาพลักษณ์นักท่องเที่ยวเนี่ยเสีย และที่น่าเป็นห่วงคือพอมีคนเตือนเรื่องมารยาทพี่ดันโดนสวนกลับด้วยการล้อเลียน อยากให้พี่แค่เคารพพื้นที่คนอื่นเหมือนตอนที่เราอยากให้คนอื่นเคารพบ้านเรา แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ เที่ยวให้สนุกได้ค่ะ แต่อย่าลืมว่าทุกการกระทำของเรา ภาพลักษณ์ของคนไทยทั้งประเทศในสายตาคนนอกพลอยติดตามพี่มานานตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ชื่นชอบพี่มากๆ โดยล่าสุดครับแจ็คแปปโฮครับเคลื่อนไหวออกมาโพสต์ข้อความต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ยืนยันไม่ลบโพสต์โดยเจ้าตัวได้ระบุว่าที่ผมไม่ลบโพสต์คือผมไม่ต้องการหนีปัญหาอย่างน้อยๆ นี่เป็นการผิดพลาดเพื่อแก้ไขปรับปรุง ไม่ใช่ลบเพื่อให้คนลืมไปว่าเราไม่ได้ทำเราทำมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผมน้อมรับทุกคำด่าด้านภรรยาของแจ็คแปปโฮนะครับก็ออกมาโพสต์ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกัน ยืนยันได้ว่ามีการห้ามเจ้าตัวแล้วแต่ไม่ฟัง โดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความว่า โพสต์นี้จะไม่ขอปกป้องใคร ขอปกป้องตัวเองกับลูกครั้งนี้ห้ามแล้วค่ะ มันไม่ฟัง มีลูกแล้วแต่มันไม่เคยมีสติไม่นึกถึงลูก ขอความกรุณาอย่าว่าโมกับลูกเลย รู้เรื่องค่ะ แต่คุมไม่ได้จริงๆ ยอมรับค่ะ บอกให้ลบคลิปก็ไม่ลบก็ตามภาพลักษณ์ของเขาเองเลยค่ะ ในคลิปที่ยิ้มคือทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เพราะโฟกัสลูกเพิ่งเปลี่ยนเพื่อเสร็จ ลูกก็จะวิ่งตามแต่พ่อมัน หลังจากนี้คงต้องยอมรับตามสภาพให้เป็นเรื่องหลังบ้านครอบครัวค่ะ ครับนี่ก็คือคอมเมนต์จากภรรยาของแจ็คแปปโฮนั่นเอง และล่าสุดครับ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือสื่อญี่ปุ่นนะครับได้ลงข่าวเรื่องราวนี้ของแจ็คแปปโฮแล้วนะครับ บอกว่าไม่เคารพกฎและมารยาทครับผม นี่นะครับก็คือช่องข่าวของญี่ปุ่นนั่นเองอู้นี่ก็กำลังเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ใครมีความคิดเห็นว่าไงครับ กับเรื่องดราม่านี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ วันนี้ Social Watch ลาไปแล้ว บ๊ายบาย